สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้ พระวจนะของพระเจ้านั้น ปรากฏอยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่สิบ ข้อที่สามสิบห้าจนถึงข้อที่สี่สิบสี่ครับ พระธรรมมาระโกบทที่สิบ ข้อที่สามสิบห้าจนถึงข้อที่สี่สิบสี่ครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ยากอบกับยอนบุตรของเสเบดีเข้ามาทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์ทั้งสองอยากจะขอให้พระองค์ทำตามคำทูลขอของพวกข้าพระองค์ พระองค์จึงตรัสถามเขาทั้งสองว่า ท่านทั้งสองอยากให้เราทำอะไรให้พวกท่าน พวกเขาจึงทูลตอบว่า เมื่อพระองค์จะทรงรับเกียรตินั้นขอให้พวกข้าพระองค์นั่งที่เบื้องขวาพระหัตถ์คนหนึ่งเบื้องซ้ายคนหนึ่ง พระเยซูจึงตรัสกับเขาทั้งสองว่า พวกท่านไม่เข้าใจ สิ่งที่พวกท่านขอ ถ้วยที่เราดื่มนั้นพวกท่านดื่มได้หรือและบัพติศมาที่เรารับ พวกท่านจะรับได้หรือ เขาทั้งสองทูลตอบว่า พวกข้าพระองค์ทำได้ พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า ถ้วยที่เราดื่มนั้นพวกท่านจะดื่ม และบัพติศมาที่เราจะรับนั้นท่านจะรับก็จริง แต่การที่จะให้นั่งข้างขวาหรือข้างซ้ายของเรานั้นไม่ใช่เราเป็นผู้จัดแต่ให้กับใครก็จะให้แก่คนนั้น เมื่อสาวกสิบคนได้ยินเรื่องนี้ก็มีการขุ่นเคืองยากอบและยอน พระเยซูจึงตรัสเรียกเขาทั้งหลายมาว่า ท่านทั้งหลายรู้อยู่แล้วว่า คนที่นับว่าเป็นผู้ครอบครองของคนต่างชาติ ย่อมเป็นเจ้านายอยู่เหนือเขาทั้งหลายและ พวกที่เป็นใหญ่ก็ใช้อำนาจบังคับพวกเขา ในพวกท่านจะไม่เป็นเช่นนั้นแต่ถ้ามีใครต้องการจะเป็นใหญ่ท่ามกลางท่าน คนนั้นจะต้องเป็นผู้ปฏิบัติของท่านทั้งหลาย และถ้าใครต้องการจะเป็นนาย คนนั้นจะต้องเป็นทาสของคนทั้งหลาย พี่น้องครับผมอยากจะอ่านในข้อที่สี่สิบสาม สี่สิบสี่ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในพวกท่านจะไม่เป็นเช่นนั้นแต่ถ้ามีใครต้องการจะเป็นใหญ่ท่ามกลางท่าน คนนั้นจะต้องเป็นผู้ปฏิบัติของท่านทั้งหลายแต่ถ้าใครต้องการจะเป็นนายคนนั้นจะต้องเป็นทาสของคนทั้งหลาย พี่น้องครับ พระเยซูมา พระองค์มาเพื่อที่จะปฏิบัติคนอื่นนะครับ เช่นเดียวกันเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เรามา รับใช้พระเจ้าไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงเกียรติยศ ไม่ใช่เพื่อบำเหน็จจริงๆ แต่ เพื่อ การถวายเกียรติพระเจ้าและการตอบสนองต่อพระคุณที่พระเจ้ามีให้กับชีวิตของเราในแต่ละวันแต่ละวัน นับตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะครับพี่น้องถ้าหวนกลับไปเราจะเห็นถึงพระคุณและพระพรของพระเจ้า เมื่อเราร้องเพลงนับพระพร ย้อนดูนับทีละอัน เราจะเห็นว่าเราจะต้องสำนึกและตระหนัก ถึงพระคุณของพระเจ้าที่เราประจักษ์อยู่เสมอๆและเรา คงหยุดไม่ได้ที่เราจะต้องรับใช้พระเจ้าให้ดียิ่งขึ้น รักพระเจ้าให้มากยิ่งขึ้น และรู้จักกับพระเจ้า อย่างที่พระองค์ทรงเป็นให้มากยิ่งขึ้นจริงๆครับ ในพระวจนะของพระเจ้าอิสยาห์บทที่สี่สิบสองข้อที่หนึ่งได้บอกว่าดูสิผู้รับใช้ของเราผู้ซึ่งเราเชิดชู พี่น้องครับ คำว่า ผู้ซึ่งเราเชิดชู มีความหมาย ถึงองค์พระเยซูคริสต์ผู้รับใช้ของพระเจ้า พระเมสสิยาที่พระองค์ได้ทรงยอมสละพระชนชีพของพระองค์ และสิ้นพระชนบนไม้กางเขน พระองค์ลงมาจากสวรรค์รับสภาพทาส รับสภาพเป็นมนุษย์ เมื่อเป็นมนุษย์แล้วพระองค์ก็ไม่ได้ละทิ้งพระลักษณะหรือสิทธิพิเศษใดๆของความเป็นพระเจ้าที่พระองค์ทรงมี แต่พระองค์ได้ทรงสละครับ การสละก็คือการละทิ้งการทำตามใจของตนเอง ละทิ้งการพึ่งพาตนเอง พี่น้องครับ แม้ว่าพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้น พระองค์ทรงค้ำจุนสิ่งทั้งปวงไว้ด้วยพระวจนะ พระวาทะ อันทรงฤทธานุภาพของพระองค์ พระองค์ทรงค้ำจุนสิ่งทั้งปวงไว้ด้วยพระวจนะอันทรงอานุภาพ อันทรงฤทธานุภาพของพระองค์ พี่น้องครับแต่พระองค์ก็ทรงรับสภาพเหมือนเรา ในความอ่อนแอ ในความเป็นผู้รับใช้เหมือนเรา ความอ่อนแอทุกอย่างตามธรรมชาติที่มนุษย์มีครับ พระองค์ทรงมี พระองค์ แสดงถึงความต้องการ ในฐานะมนุษย์ที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้า พี่น้องครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเก้า พระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเก้าพระเยซูยืนยันเรื่องนี้ครับ พระองค์ตรัสว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าพระบุตร จะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้ พระเยซูพระบุตรในฐานะเป็นพระเมสสิยาบังเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ พระองค์ทรงจำกัดพระองค์เอง ไม่ทำตามใจ ไม่ทำความปรารถนาของตน และคำสอน ของพระเยซูเองนั้น พระองค์ก็ตรัสว่าคำสอนของเราไม่ใช่เราเอง คำสอนของเราไม่ใช่เราเองแต่เป็นของผู้ทรงใช้เรามา พระเยซูทรง ให้เกียรติพระบิดา พระเจ้าผู้ทรงใช้พระองค์มา นี่คือการแสดงถึงความถ่อมพระทัยถ่อมตัวถ่อมใจขององค์พระเยซูคริสต์ครับ คำสอนของพระองค์มาจากพระเจ้าพระบิดาที่พวกอิสราเอลในสมัยนั้นเคารพนับถือ และถ้าคำสอนของพระเยซูมาจากพระบิดาที่พวกเขาเคารพนับถือแล้ว ทำไมพวกเขาจึงยังไม่ได้ให้เกียรติในการเชื่อฟังพระเยซูเล่า นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นความย้อนแย้ง มันเป็นความสวนทางกัน พี่น้องครับ พระคำที่พวกเขาได้ยินจากหูของพวกเขานั้น ไม่ใช่คำของพระเยซูเอง แต่เป็นของพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงใช้พระองค์มา นี่ปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบสี่นะครับ พี่น้องครับ ทำไมพระเยซูจึงต้องถ่อมพระทัยลงเช่นนี้ พระคัมภีร์ที่เราได้อ่านได้ฟังไปแล้วนะครับ บอกให้เรารู้ว่าพระเยซูทรงเลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้าเป็นตัวอย่างของเราครับ พึ่งพาพระเจ้าทั้งในคำสอน พึ่งพาพระเจ้าทั้งในการทำพันธกิจของพระองค์ พระองค์ทรงอธิษฐานคืนยังรุ่ง เพื่อที่จะได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าในฐานะที่เป็นมนุษย์ เป็นตัวอย่างที่ดียอดเยี่ยมที่สุดให้กับเรา ในฐานะที่เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า พระเจ้าทรงทอดพระเนตรทรงดูเราครับพี่น้อง เราพึ่งพาพระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเยซูได้พึ่งพาพระองค์หรือเปล่าครับ เรานั้นได้ไว้วางใจพระเจ้า สิ่งที่เราทำนั้นมาจากพระเจ้าหรือเปล่าครับ สิ่งที่เราพูดนั้นมาจากพระเจ้าหรือเปล่าครับ นั่นเป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับ ถ้าเราจะเลียนแบบพระเยซู ถ้าเราจะมีชีวิตที่เหมือนพระเยซู พี่น้องครับ เราต้องเข้าใจคำว่าพระเจ้าพระเยซูทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ นี่คือความอัศจรรย์ครับ อัศจรรย์ของการที่พระเจ้าเสด็จมาเป็นมนุษย์ ที่เรียกว่า incarnation incarnation แปลว่าการเสด็จมาจากสวรรค์มาบังเกิดเป็นมนุษย์ การเป็นพระเจ้ามาบังเกิดเป็นมนุษย์ พี่น้องครับ ถ้าเราจะขออธิษฐานกับพระเจ้า ขอกับพระเจ้าว่าขอพระลักษณะของพระเยซูนั้นจะเป็นเสี้ยวหนึ่งก็ดีครับ ขอให้เป็นลักษณะของเรา แล้วขอให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของเรา พี่น้องครับ เราก็จะถูกพระเจ้าใช้อย่างเต็มที่ครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าพี่น้องครับ เราจะต้องขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเราให้เราเลียนแบบพระเยซู ไม่ว่าคำสอนของเราก็ขอให้มาจากพระเจ้า ไม่ว่าการดำเนินชีวิตของเรา การทำพันธกิจของเราก็ขอให้มาจากพระเจ้า พี่น้องครับ เราต้องพึ่งพาพระเจ้า ขอให้ชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่พระเจ้าจะบอกว่าจงดูผู้รับใช้ของเรา พี่น้องครับ ขอพระเจ้าทอดพระเนตรชีวิตของพวกเราทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เถิด เพื่อที่พระองค์ จะทรงเชิดชูเรา พระองค์จะทรง ให้เราไว้วางใจพระองค์ ในความสำเร็จทุกอย่างในภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนไหนก็แล้วแต่ พี่น้องครับ ขอให้สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ อย่าให้เป็นไปตามใจของเราครับอย่าพึ่งพาตัวเอง ขอให้พึ่งพาพระเจ้า การพึ่งพาตัวเอง มากเกินไป จนเกินขอบเขตเป็นอันตรายต่อชีวิตและการรับใช้ของเราครับ เพราะอะไรครับเพราะว่านั่นคือความหยิ่งยโส ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านรวมทั้งข้าพเจ้าด้วยครับ ผมเองนั้น เดินอยู่ในทางของพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้า พี่น้องครับต้องพึ่งพาพระเจ้าจริงๆครับ อะไรก็ตามที่เราพึ่งพาตัวเอง เราจะขาดแรงขาดกำลัง อะไรที่เราพึ่งพาพระเจ้าเราจะเห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือ ชีวิตของเราและเราจะมั่นใจในการทรงนำของพระเจ้าครับ นี่คือสิ่งที่ลึกลับมาก ในเรื่องการทรงนำของพระเจ้า สิ่งที่สำคัญและเคล็ดลับ ที่เราจะอยู่ในการทรงนำของพระเจ้านั่นคือความถ่อมใจครับ พี่น้องครับความถ่อมใจ พึ่งพาพระเจ้าในภารกิจของพระองค์ และทุกๆงานที่เราทำนั้นขอให้เป็นพันธกิจ นะครับไม่ใช่ธุรกิจ ไม่ใช่กิจของเราแต่ขอให้เป็นกิจของพระเจ้าครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภาคส่วนไหนก็แล้วแต่พี่น้องครับ ภาคส่วนธุรกิจ ภาคส่วนราชการ ภาคส่วนเอกชน ขอให้เรานั้นทำงานของเราแบบรับใช้พระเจ้าครับ ขอให้งานของเราทุกๆคนเป็นพันธกิจของพระเจ้า ที่เราจะเห็นถึงหัวใจของการทำพันธกิจก็คือความถ่อมใจ ความถ่อมใจพึ่งพาพระเจ้า และ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถ่อมใจพึ่งพาพระเจ้า พี่น้องครับสิ่งที่เราทำนั้นจะเป็นพันธกิจ สิ่งที่เราทำนั้นก็คือเราสำแดงชีวิตของพระเยซูคริสต์ อยู่ในชีวิตของเรา ค่อยๆเติบโตค่อยๆก้าวสูงขึ้นไปครับ ชีวิตของเราก็จะเปล่งความเป็นพระเยซู ความเหมือนกับพระเยซู ชีวิตที่เลียนแบบพระเยซูมากยิ่งขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลาย ขอพระเจ้าสำแดงพระเมตตาและเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน อาเมน
พระคุณอันแสนอัศจรรย์ นำข้าให้ก้าวตามพระองค์ เข้ามาผ่อนพักในพระสิริ ชมความงามตอนหน้าพระองค์ ผู้ทรงครองโลกและสวรรค์ โอบกอดข้าไว้ในอ้อมแขน ความรักมั่นคงที่ล้อมรอบกาย ทำให้หัวใจสุขล้น เพราะองค์พระเยซูคือรักแท้ของหัวใจ ไม่ว่าหนแห่งใด ข้าจะติดตามพระองค์ให้องค์พระคริสต์มีชีวิตอยู่ภายใน จะรับใช้พระองค์ตราบจนนิรันดร์เหน็ดเหนื่อยเมื่อเดินตามตายังมองที่พระองค์ เธอทูลน้ำพระทัยเลิกทำทุกสิ่งตามใจ โปรดเจิมข้าไว้ เพื่อรับใช้เพียงพระองค์ ข้าจะแบกกางเขนติดตามพระองค์ตามพระเยซู พระคุณอันแสนอัศจรรย์ นำข้าให้ก้าวตามพระองค์ เข้ามาผ่อนพักในพระสิริ ชมความงามตอนหน้าพระองค์ ผู้ทรงครองโล กและสวรรค์ โอบกอดข้าไว้ในอ้อมแขน ความรักมั่นคงที่ล้อมรอบกาย ทำให้หัวใจสุขล้น เพราะองค์พระเยซูคือรักแท้ของหัวใจ ไม่ว่าหนแห่งใด ข้าจะติดตามพระองค์ ให้องค์พระคริสต์มีชีวิตอยู่ภายใน จะรับใช้พระองค์ตราบจนนิรันดร์เหน็ดเหนื่อยเมื่อเดินตามตายังมองที่พระองค์ เธอทูลน้ำพระทัยเลิกทำทุกสิ่งตามใจ โปรดเจิมข้าไว้ เพื่อรับใช้เพียงพระองค์ ข้าจะแบกกางเขนติดตามพระองค์ ตามพระเยซู โปรดเจิมข้าไว้ เหน็ดเหนื่อยเมื่อเดินตามตายังมองที่พระองค์ เธอทูลน้ำพระทัย เลิกทำทุกสิ่งตามใจ โปรดเจิมข้าไว้เพื่อรับใช้เพียงพระองค์ ข้าจะแบกกางเขนติดตามพระองค์ตามพระเยซู